สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้โห วันนี้พาช่างต้นมาจัดเต็มครับผม หลังจากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ก็30แล้ว นี่ต้นเฮ้ย สุดจัดครับ รถบ้านปอครับปรเมศพืชผลสุดยอดไหมพี่น้อง ทุกคันนี้ ยอดเยี่ยมเลยครับ ส่วนเมื่อกี้เราเปลี่ยนเจ้าชิก้าไปนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางหน้าครับ โอ้คันนี้ทะเบียนหาย นี่ครับ รถเสียปาล์มสุดจัดทุกคันครับ บิสโตน อีโคเปีย159แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกครับนี่ตอนนี้ล้างจอดแบบ จกดำเท่ๆระดับเดียวกันหมดเลยนะ นี่ยังมาไม่หมดครับน่าจะเหลืออีก2พวงเหรอ เสียปาล์มนี้โตเร็วครับเสียปาล์มมันซิ่งโดยช่างต้นนี่ครับช่างต้น อันนี้ช่างต้นเป็นเด็กเสริมครับเปลี่ยนยางเฉยเลยโอ้โหสุดจัดอะ เดี๋ยวครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ สวยไหมพี่น้อง นี่ครับดูกี่คันนับเลยครับ มีลูกจอดอยู่ข้างหลังอีกนะ โอ้โห รถบ้านปอสุดจัดทุกคันครับคันนี้จะเป็น อีซูเดก้าครับ270นะครับคันนี้นี่ครับ คันนี้ remap เต็ม พิกัด โดยช่างโย นี่ครับ สุดยอด ก็ประมาณนี้ครับกระทะจะเป็นมีเนียม โครเมียมครับยางเต็มทุกคันครับ คันนี้เจ้าจิก้า360นะ โหคันนี้จัดมาใหม่ครับเสียปาล์ม จัมโบ้ทุกคันครับ คันนี้ก็เป็นคันใหม่น่าจะ คันนี้น่าจะยังไม่ถึงปีนะ หรือว่าปีเศษๆหรือเปล่า คันนี้ก็เป็น360เหมือนกันครับนี่ครับ สุดยอด คนขับดูแลดีมากครับดู กิ๊กเลย นี่จะเป็นแต่ด่วนบ้านไหนไม่รู้นะครับบ้านโป่งหรือเปล่า นี่ครับ โอ้พื้นนี่คนละสีนะครับอันนี้สีเหลือง ชมพูอันนี้จะเป็นเฮ้ย เหลืองเหมือนกัน อันนี้เหลืองเข้มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับยางเต็มทุกคันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เปลี่ยนเมื่อกี้ครับวงเดือน4เส้นครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็มีคนนอนอยู่ครับ โอ้โห แจมๆครับผม ส่วนคันนี้มาดูมาชมครับผมได้ข่าวว่า จะปล่อยนะครับคันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อเสียปาล์มได้ครับคันนี้ครับ สนใจ คันนี้สวยนะครับ ได้ข่าวว่าจะขายนะ ใครสนใจรีบเลยครับนี่ประมาณนี้ครับล้างเรียบร้อย ยางเต็มทุกเส้นครับ นี่ครับ เต็ม โอ้โหอันนี้จัมโบ้ครับจัมโบ้จริงๆยางก็ประมาณนี้แต่ราคาไม่รู้ครับผมเห็นแกโพสต์นะจำไม่ได้ แต่พาชมยางครับ แจ่มครับ บันท้ายประมาณนี้ครับ คันนี้ปล่อยนะครับสนใจก็ น่าจะสะกิดเข้ามาได้ หล่อสวยไม่ธรรมดาครับ แต่ยางนี่รับประกันครับเต็มทุกเส้นครับนี่ครับ ไม่มีย้อม ยางอะไร กันฝุ่นเต็มไฟเต็ม นี่ครับ ก็ ถ่ายคลิปแบบเร่งด่วนครับเพราะว่าต้องรีบเปลี่ยนยาง คันนี้ก็เปลี่ยนยางครับ คันนี้ ล้างหรือยัง น่าจะยังไม่ล้างนะ สุดจัดครับ ก็ใครสนใจคันนี้รีบเลยครับนี่ครับ แค่ลังนี้ก็เป็นล้านแล้วลุ้นคุ้ม สุดคุ้ม นี่ครับกันฝุ่นท้องช้าง หรือท้องอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นท้องช้างช้างมันท้องยี่บ่ โอ้ ยางหน้าเต็ม ฝาครอบ รอ นี่ช่างของเราครับ เฮ้ยงัดผิดข้าง
ใช่เหรอ
เองต้องความลงสิวะไอ้นี่เห็นกล้องไม่ได้เลย โอ้ เด็กน้อยมาครับเด็กน้อยเอง งัดเมื่อกี้เอง6 เซนเองโหลืมเลยเถอะวะไอ้นี่ ส่วนนี้เป็นรถเสียสิทธิ์นะครับ คันนี้ก็ รอ สมัยก่อนยุคแรกๆก็โอ้โหสุดจัดพี่น้องตอนนี้ก็ นางก็จะอายุเยอะหน่อยครับประมาณนี้ครับ โอ้ยางลายนี้ครับโคตรเท่อะ ดอกโคตรลึกอะ เรียกลายอะไร ส่วนข้างหลังก็จะเป็น กองสมบัตินะครับเนี่ยมันเส้นโอ้โหมูลค่าไม่ใช่น้อย เดี๋ยวเรามาชมรถเสี่ยปาล์มกันต่อครับ หล่อจัดทุกคัน เดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างครับ ช่างต้น ช่างต้นจัดให้ครับ ช่างต้น ช่างต้นเขินกล้องครับงัดไม่ออกเลยครับพี่น้องครับโอ้โห สุดจัด ถึงแรกก็งัดปกตินะครับพอเจอผมจับกล้องปุ๊บโอ้โหงัดไม่เป็นเลยครับ เอาจะทำอะไรงัดไม่ถูก เฮ้ย งัดดิ คันนี้นะครับขายฝากด้วยครับใครสนใจก็ติดต่อเสี่ยปาล์มได้ครับ บ้านปราสาทเบงอำเภอปราสาทครับจังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรไม่รู้ครับก็ add เฟซมาก็ได้ครับภาษาอังกฤษปรเมศ รุ่งเรืองทรัพย์ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับช่างต้นไปการกันยานผมงัดโชว์ครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม